ออกแบบโลโก้รูปทรงสามเหลี่ยม Adobe Illustrator Tutorial นะครับ เรามาดูการออกแบบโลโก้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool มาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะเลือกสร้าง Polygon ที่ สามร้อย พิกเซล มีไซส์ที่ ปกติ Polygon มันจะมีหกเหลี่ยม แต่นี่พี่จะเลือกแค่สาม แล้วก็กดโอเค อันนี้เป็นการสร้างสามเหลี่ยมจาก Polygon นะครับ เพื่อจัดวางให้มันอยู่กึ่งกลางหน้า Artboard สามเหลี่ยมอันนี้มีเส้นที่ความหนา หกสิบ point หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่ Polygon Tool แล้วก็มา เอามาวางไว้ตรงนี้ Alternate แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง พี่จะเลือกสร้าง สามเหลี่ยมที่ สองร้อยห้าสิบ พิกเซลมาอีกหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้ป้อนค่าตัวเลขเป็นเลขสามถูกต้องแล้ว จากนั้นก็กดโอเค เมื่อได้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย เราก็ดึงสามเหลี่ยม อันที่สองเอามาไว้สักประมาณ ประมาณนี้นะครับ ที่จะวางสักประมาณนี้ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Expand จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกที่ วัตถุชิ้นนี้นะครับ เลือกที่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว แล้วก็มาที่ Object มาที่ Part มาสั่ง Offset Path ตรงนี้ติ๊ก Preview พี่ต้องการให้วัตถุชิ้นนี้มีพื้นออกยื่นออกไปข้างนอกอีก สิบ พิกเซล นะครับ มันจะมีพื้นยื่นออกไปเห็นไหมครับ ที่มันจากเลยจากเส้นสีฟ้านี่คือ Offset Path นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วพี่ก็กดโอเค หลังจากนั้นพี่จะเปลี่ยนสี Offset Path ที่ได้เข้ามาที่ได้ขึ้นมาใหม่เป็นสีเหลืองแบบนี้ เพื่อสะดวกแก่การมองเห็น เมื่อทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ ต่อมาพี่ก็จะขยายมันใหญ่ขึ้นนะครับ Zoom out Zoom in เข้ามา แล้วก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder ตรงนี้พี่จะเลือกสีพื้นเป็นสีเขียว แบบนี้ แล้วพี่ก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ดึงลากเป็นสีเขียวแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นสีเขียว ส่วนตรงนี้ จะเป็นสีส้ม จะดึงแบบนี้ ก็ดึงมาแบบนี้ หลังจากนั้นตรงนี้เรามาเปลี่ยนเป็น none อันนี้พี่จะขยายออก Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ กดผิด พี่จะ zoom in เข้ามาอีกนะครับ ตรงนี้เรามาเลือกเครื่องมือ Shape Builder แล้วก็มาเลือก Fill เป็น None หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกดึงลากมาแบบนี้ ดึง แล้วก็ดึงไป แล้วก็ดึงไปแบบนี้ ตรงนี้ก็ดึงผ่านไปอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง ungroup แบบนี้ จากนั้นก็ใช้ selection tool เลือกแบบนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ด้วย เลือกอันนี้ด้วย จากนั้นก็ Ctrl X แล้วก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดตรงนี้ delete ทิ้งไป แล้วก็ Ctrl V เพื่อจะเพจอันนี้กลับมา จากนั้นก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ออกแบบโลโก้รูปทรงสามเหลี่ยม Adobe Illustrator Tutorial นะครับ ลองไปหัดทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ